สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ประชาชนคนไทยทุกท่านสำหรับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เป็นเกษตรกรหรือเป็นชาวไร่ชาวนา สิ่งที่ท่านจะต้องทำกันทุกปีนั่นก็คือ อัปเดตสถานะ การเป็นผู้ปลูกข้าวหรืออัปเดตสถานะเกษตรกรทุกปีนะครับ เพื่อรับเงินเยียวยาต่างๆของทางภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นเงินประกันราคาข้าว เงินค่าเก็บเกี่ยว เงินพัฒนาคุณภาพข้าว และอีกหลากหลายโครงการ ซึ่งการอัปเดตทะเบียนเกษตรกรปี 65 นั้น สามารถอัปเดตได้ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับทำเองง่ายๆบนมือถือเลยครับผม ซึ่งถ้าใครที่ทำไม่เป็นสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลย หรือถ้าใครที่ทำเป็นแล้ว หรือเพิ่งจะดูคลิปนี้และเพิ่งจะทำเป็นนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนกรอกรายละเอียดให้กับบุคคลอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้กับรายการ IT มีสาระนะครับสำหรับการอัปเดต ลงทะเบียนเกษตรกรของท่านทุกปีนั้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้ ให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้กันก่อนนะครับ แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Farmbook นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผม ถ้า Android ก็เข้าไปที่ Play Store ถ้าiOS ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ พิมพ์คำว่า FARM FARM นะครับ แล้วก็ BOOK Farmbook นะครับ แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Farmbook แต่ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ติดตั้งลงบนมือถือของท่านได้เลยครับ และให้ทุกท่านเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาได้เลย หลังจากที่ ตัวท่านนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Farmbook และติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้กดลงไปที่ตัวเมนูแอปพลิเคชันนะครับ เมนูแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากที่เรากดไปแล้ว เขาก็จะขึ้นแสดงแบบนี้นะครับว่าสมุดทะเบียนเกษตรกรดิจิตอลนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมให้ทุกท่านนะครับกรอกรหัสทะเบียนเกษตรกรนะครับ ผมลงไปตรงช่องนี้นะครับ ตรงช่องนี้นะครับ และ รหัสผ่านทะเบียนเกษตรกรลงไปตรงช่องนี้นะครับ ซึ่งหลายท่านถามว่า เราไม่เคยลงทะเบียนเลย เราไม่เคยทำเลย ไอ้รหัสทะเบียนเกษตรกร หรือรหัสผ่านทะเบียนเกษตรกร 2 ช่อง ที่ผมบอกให้ใส่เนี่ยก็คือช่องที่1เนี่ยแล้วก็คือช่องที่2เนี่ยมันเอามาจากไหนครับ ให้ท่านนะครับผมไปที่หรือหยิบสมุดทะเบียนเกษตรกรของท่านเล่มสีเขียวขึ้นมานะครับผมให้สังเกตนะครับ เปิดสมุดขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็สังเกตดูนะครับ ตรงนี้ครับผมจะวงกลมหรือวงรีให้นะครับ ยาวๆเลยเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ตรงนี้เขาเขียนว่ารหัสทะเบียนเกษตรกรมีตัวเลขกี่หลัก ให้ท่านจดหรือจำให้ดีนะครับ และ ให้ท่านนะครับผมนำรหัสนี้ไปกรอกนะครับในช่องบน และช่องล่างก็คือช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 นี้นะครับ มันเป็นรหัสเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสทะเบียนเกษตรกรหรือรหัสผ่าน มันเป็นรหัสเดียวกัน พอกรอกแล้วนะครับ ก็ให้กดคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผมทีนี้ ก็มาถึงขั้นตอนการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับผมที่ท่านต้องมีหน้าที่ปรับปรุงทุกครั้งที่ท่านทำเกษตรกรหรือเกษตรกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นนาปีหรือนาปังก็แล้วแต่นะครับผม ในส่วนของปี 2565 นี้นะครับ ก็มีกันอยู่ทั้งนาปีนาปังเนาะที่ผมทำให้ดูเนี่ยเป็นของนาปีนะครับเนาะในช่วงประมาณตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านสังเกตดูนะครับผมมันจะมีคำว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรปรับปรุงทะเบียนเห็นไหมครับผมแบบนี้เห็นไหมครับผมให้ทุกท่านนะครับผมกด ลงไปให้มันเป็นสีเขียวก่อนเนาะมันจะมี2ช่องเห็นไหมปรับปรุงทะเบียนกับติดตามผลนี่นะครับติดตามผลนะครับ จะสังเกตดูนะครับ ถ้าเราต้องการปรับปรุงทะเบียนเกษตรเนี่ยให้กดคำว่าปรับปรุงทะเบียนและหลังจากนั้นก็ให้กดลงไปตรงช่องนี้นะครับผม ช่องที่เขียนว่าแจ้งปลูกนะครับแจ้งทำเกษตรของครัวเรือนหลังจากปลูกแล้ว15วันก็กดลงไปนะครับตรงช่องนี้ พอกดแล้วนะครับก็จะขึ้นนะครับเป็น โฉนดหรือแปลงนาที่ท่านได้เคยลงทะเบียนไว้แล้ว ให้ท่านนะครับผมกดทางด้านขวามือนี้นะครับผมมันจะมีลูกศรนะครับลูกศรเล็กๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมวงให้ดีกว่าลูกศรลูกเล็กสีแดงเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยให้ท่านกดลงไปตรงนี้นะครับเพื่อทำรายการต่อไปนะครับผม พอกดแล้วนะครับก็จะขึ้นนะครับแบบนี้ขึ้นมาถ้าท่านมีหลายแปลงนะครับผมก็จะขึ้นหลายแปลงแต่ถ้าท่านมีแปลงเดียวก็ให้สังเกตดูดีๆนะครับว่าในหน้าจอเนี้ยเมื่อสักครู่เนี้ยที่ผมทำให้ดูอ่ะมันเป็นแปลงเดียวถูกไหม มันจะมีทั้งปี64และปี65อย่างเช่นนะครับผมช่องที่1เนี่ยนะครับเป็นของปี64นะครับปี64อันนี้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับกากบาทไปเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันให้ท่านสังเกตดูนะครับผมในช่องที่2คือตรงนี้นะครับ อันนี้สังเกตดูนะครับตรงนี้เห็นไหมของผมสีเหลืองมันเป็นปี 2565 นั่นหมายความว่าล่าสุดที่เราแจ้งปรับปรุงคือปี 2565 ก็คือว่าต้นปีนะครับผม และถ้าใครที่มาปลูกข้าว ในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนก็จะต้องมาอัปเดตข้อมูลแจ้งเปลี่ยนแปลง การลงทะเบียนเกษตรกร หรือแจ้งเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับข้อมูลการปลูก ข้าวของท่านนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกดลงไปนะครับ ช่องนี้นะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับให้เลือก เป็นปี 2565 นะครับผมแบบนี้กดลงไปนะครับ ถ้าใครที่ทำนา2ครั้งเนาะโอเคนะครับ หลังจากที่เรากดเลือกไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าจอมาแบบนี้นะครับผมในหน้าต่างหน้าจอนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่2ส่วนหลักๆ ส่วนที่1คือการแจ้งปลูกข้าวว่าเราปลูกข้าวอะไรนะครับ คือจริงๆแล้วตรงนี้มันจะมีคล้ายๆกับข้อมูลระบบเก่าของเราขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเนี่ย ต้องการเปลี่ยนแปลงก็ให้เรากดเลือกได้เลย หมวดหมู่ข้าวนะครับ ก็คือเป็นการแจ้งนะครับ ปลูกพืชข้าวนะครับ ชนิดข้าวข้าวเจ้าเห็นไหมครับผมถ้าใครที่ปลูกข้าวอื่นก็แจ้งหรือเปลี่ยนเป็นข้าวอื่นได้นะครับ ด้วยเมนูข้างหลังนะครับผมแล้วเลือกพันธุ์นะครับพันธุ์อันนี้เป็นกข41ถ้าใครเปลี่ยนพันธุ์ก็ให้เรามาเลือกนะครับ ด้านหลังตรงแถบนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยแถบนี้ทั้งหมดเลยว่าเราแจ้งเปลี่ยนพันธุ์ข้าวไหม เป็นการปลูกข้าวพันธุ์อะไรชนิดอะไรนะครับ แบบนี้ก็ให้เลือกไป และหลังจากนั้นนะครับ ให้สังเกตดูตรงคำว่าวันปลูก ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกวันปลูกลงไปนะครับ เดือนที่ปลูกนะครับผม ปีพศ 2565 อันนี้มันขึ้นอยู่แล้วเนาะ วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับ ก็คือให้ท่านนับวันดูดีๆนะครับ ว่าการ เก็บเกี่ยวข้าวในแต่ละชนิดใช้เวลา ปลูกกี่วันนะครับ เก็บเกี่ยววันไหนก็ให้เลือกวันไปแล้วก็เลือกเดือนนะครับผมแล้วก็ให้เลือกนะครับปี 2565 เพราะว่าเราแจ้งปลูกหรือแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรปี 2565 นะครับผมส่วนที่2นะครับด้านล่างนะครับเป็นเกี่ยวกับพื้นที่การเพาะปลูก ซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าใครที่ ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่งวดที่แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นพอสังเขปมาแล้วนะครับว่ากี่ไร่กี่งานนะครับ กี่ตารางวาขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ และจุดที่ท่านจะต้องใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ผมก็คือจุดนี้เห็นไหมครับ ตรงที่ผมกากบาทนะครับ ตรงนี้สีดำนะเขาเขียนว่า ผลผลิตรวมที่คาดว่าจะได้รับ10 ไร่สมมตินะครับ ท่านปลูก10 ไร่คิดว่าได้กี่กิโลกรัมเขาให้ใส่เป็นกิโลกรัมนะครับ สมมติ10 ไร่ได้ เท่าไหร่ดีอะ 8,000 กิโลกรัมเนาะเนี่ย10 ร้อยพันนะครับผมเนี่ย 8,000 กิโลกรัมก็ใส่ไป 8,000 แต่ถ้าท่านคาดว่าได้ 5,000 กิโล ก็ใส่ 5,000 กิโลไปนะครับ ตรงนี้ และหลังจากนั้นนะครับ ให้สังเกตดูด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ตรงช่องบรรทัดที่3นะครับผมตรงนี้นะครับ เอาปากกาสีน้ำเงินเนาะเนี่ยช่องที่3ก็คือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ เขาเขียนว่าประเภทนะครับ ประเภทเกษตรกรรมยั่งยืน ให้ท่านเลือกนะครับผมตรงช่องด้านล่าง ช่องด้านล่างคือตรงไหนดูปากกาสีเขียวผมนะนี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยที่ผมวงเนี่ยทำลูกศรให้เนี่ยมันจะมี ประเภทนะครับของเกษตรกรรมก็ให้ท่านเลือกตามประเภทเกษตรกรรมที่ท่าน คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผมและหลังจากนั้นให้สังเกตดูบนหน้าจอนะครับมันจะมีคำว่าบันทึกการแจ้งปลูกผมจะวงปากกาสีเหลืองให้นี่นะครับตรงนี้ บันทึกการแจ้งปลูก ให้ท่านกดบันทึกข้อมูลของท่านได้เลยนะครับให้ทบทวน การ ปรับปรุงทะเบียนให้ดีก่อนนะครับและหลังจากนั้นก็ กดบันทึกการแจ้งปลูกนะครับ พอ กดบันทึกการแจ้งปลูกแล้วนะครับระบบก็จะแจ้งมา ลักษณะนี้นะครับผมทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับก็คือรูปที่1ก่อนเนาะเขาจะเขียนว่าขอรับรองว่าข้อมูลการเพาะปลูกข้างต้นเป็นข้อมูลจริงมีคำว่ากดยกเลิกกับยืนยันถ้าเราคิดว่าเราเนี่ยลงข้อมูลจริง ก็ให้เรากดยืนยันไปได้เลยนะครับตรงนี้พอกดยืนยันแล้วนะครับระบบก็จะเด้งมาทางหน้าจอซ้ายมือก็คือที่2นะครับข้อความที่2ของผมที่ผมเขียนบนหน้าจอเนี่ยเขาเขียนว่าบันทึกข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับปลูกวันไหนเก็บเกี่ยววันไหนนะครับผมประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบตรวจทานข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ให้เรานะครับกดไปที่เมนูนี้ครับ กลับไปหน้าแรกเห็นไหมครับผมกลับไปหน้าแรกเห็นไหมครับแต่ถ้าใครที่มีแปลงเพาะปลูกมากกว่า1แปลงก็ให้กดลงไปที่ แจ้งปลูกเพิ่มเห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนกันนะถ้าใครที่มีแปลงเดียวลงทะเบียนเสร็จแล้วหรือแจ้งปรับปรุงเสร็จแล้ว ให้ไปตรวจทานโดยการกดไปที่กลับไปหน้าแรกแต่ถ้าใครที่มีหลายแปลง ยังทำไม่เสร็จให้กดไปที่แจ้งปลูกเพิ่มอันนี้ผมจะกดไปที่กลับไปหน้าแรกนะครับ โอเคครับหลังจากกดไปที่กลับไปหน้าแรกแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะสามารถไปตรวจสอบข้อมูลที่เราเพิ่งจะ ทำการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับทะเบียนเกษตรกรที่ลงไว้เมื่อสักครู่นี้ได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเรากดมาที่เมนูนี้ถูกต้องไหมครับผมปรับปรุงทะเบียนเกษตรแต่ว่าหลังจากที่เราปรับปรุงแล้วก็ให้เรานะครับกดมาที่เมนูนี้นะครับเมนูที่2ติดตามผลเห็นไหมครับติดตามผลหลังจากนั้นให้กดไปที่คำว่า ผลการปรับปรุงนะครับตรงนี้เห็นไหมครับผมนี่ในกรณีที่ท่านได้แจ้ง ปรับปรุงทะเบียนเกษตรแล้วนะ แล้วท่านจะต้องอยากรู้ว่าเอ้ยไอ้ที่เราลงไปเนี่ยมันถูกต้องไหมไปดูกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ กดไปที่ติดตามผลแล้วก็กดไปที่ผลการปรับปรุง พอกดแล้วนะครับ ก็จะปรากฏนะครับหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นตัวอย่าง เป็นการแจ้งเพาะปลูก2แปลงนะครับผมแจ้งเพาะปลูก2แปลง ในปีเดียวกันเนาะซึ่งจะสังเกตดูนะครับว่าช่องนี้นะครับผมสังเกตดูแถบสีเหลืองของผมนะยาวๆนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ แถบสีเหลืองยาวๆของผมเลยนะ2เส้นเนี่ย อันเนี้ยเพิ่งจะแจ้งหรือเปลี่ยนแปลงการเพาะปลูกไปเมื่อสักครู่นี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ จะยังไม่มีเมนูนี้ขึ้นมาเมนูไหนล่ะนี่สังเกตดูด้านล่างผมนะผมจะทำลูกศรให้ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่าผ่านนะสีดำเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมวงให้ผ่านแบบนี้นะ คือถ้าเราแจ้งเพาะปลูกไปแล้วหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไปแล้วเนี่ยและถูกต้องนะครับผม ทาง หน่วยงานเกษตรที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะไปตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งและ จะมีแถบสีดำขึ้นว่าผ่านนะครับผมเหมือนกับบนหน้าจอของผมเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยขึ้นมานะครับจะมาขึ้นตรงนี้นะครับตรงแถบสีแดงเนี่ยเห็นไหมยาวๆที่ผมทำเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะเพราะว่าท่านเพิ่งจะแจ้ง ลงทะเบียนหรือ แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรล่าสุดสดๆร้อนๆดังนั้นอาจจะต้องรอนะครับสักเล็กน้อยและให้ท่านนะครับกลับมาตรวจสอบตรวจทานใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่ถ้าท่านบอกว่าเอ้ยไอข้อมูลที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องเราต้องการแก้ไขทำยังไงให้สังเกตดูนะครับบนหน้าจอผมทำปากกาสีน้ำเงินนะขีดยาวๆลูกศรให้ตรงนี้เห็นไหมเป็นรูปปากกาเห็นไหมครับให้ท่านกดลงไปตรงนี้เพื่อตรวจสอบข้อมูลของท่านใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือ ตัวท่านเนี่ยก็อาจจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลซึ่งท่านได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ ได้นะครับผมตรงนี้นะครับโอเคนะครับ คงจะเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการอัปเดตสถานะการลงทะเบียนเกษตรกรหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 65 ผ่านแอป Farmbook ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ทำเนี่ยครับผมบอกเลยนะครับว่าท่านจะไม่ได้รับเงินเยียวยาเงินประกันราคาข้าวเงินค่าเก็บเกี่ยวเงินพัฒนาคุณภาพข้าวและเงินผ่านโครงการต่างๆอีกมากมายเลยถ้าใครที่ไม่เข้ามาทำแบบที่ผมบอกนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆมีประโยชน์มีสาระมีความรู้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ